สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งนึงแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์นะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะประจำปักแรกของเดือนกันยายนสองห้าหกสามมาขอดูไพ่พลังงานของคุณเลยค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ อุ๊ปส์ อูเดี๋ยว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 ดูกันต่อเดี๋ยวดูกันต่อคุณเริ่มคิดอะไร กับการปล่อยวางและปล่อยใครไป อ่ะ ตุล ขอดูหน่อยค่ะ อ่ะขอดูหน่อย ขอดูพลังงานของตุลค่ะ ของตุลขอพลังงานจริงๆนะไพ่ ราชินีถือดาบ แม้จะรู้ว่าตัวเองอาภัพแม้จะรู้ว่าตัวเองไม่สมหวังค่ะแต่ก็ พร้อมที่จะรับกับมันทุกสถานการณ์ นะคะ ความเข้มแข็งของเธออยู่ตรงนี้ค่ะราชินีถือดาบ เธอจะต้องรู้ทุกอย่างให้สุด นะคะ คุณจะคุณต้องการความคิดหรือสถานการณ์ของการ support ของความสัมพันธ์นี้ มากกว่านี้ มาเลยทุกสถานการณ์นะยอมรับได้มาอยากรู้ให้สุดเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปพลังงานเป็นแบบนี้นะคะทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าค่ะ ขอดูว่าคุณไปเจออะไรกันมาคะชาวราศีตุลลัคนาตุล The Magician ค่ะมีใครคนใดคนหนึ่งค่ะ มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับคุณ นะคะ เขาทำให้คุณอ่อนไหวทางจิตใจค่ะ รักซ้อนด้วยนะความสัมพันธ์นี้ในบางคนบางท่านนะคะเขาโลภในความรักหรือเปล่านะคะ อือฮึ ความสัมพันธ์นี้เขาทำเหมือนกับประมาณว่าจะไปจากคุณด้วยตลอดเวลานะคะไม่ได้แคร์เนาะเออมาดูกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลอีกจ๊ะ เหมือนคุณดูอ่ะคุณรอดูจริงคุณรอดูนะคะ โอเคขออภัยมากๆนะคะอาจจะมีสัตว์อะไรบางอย่างอยู่หลัง <laughs> อยู่ข้างหลังเรา นะคะเอออยู่คนละที่กันลูกอยู่คนละที่กัน ตุลบอกเรียวมากค่ะหมออ่ะเอาใหม่เดวิลค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร คนคนนี้ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอารมณ์ของคุณ unstable นะขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะคุณเกิดความคาดหวังคุณมีภาวะของการเกิดความคาดหวังเขาไม่ไม่ชัดเจนหรอกเขาไม่เลือก นะคะเขาไม่เลือกเขาไม่ชัดเจนสองดาบเขาไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรอยู่แล้วค่ะ เขาเป็นฝ่ายที่ให้คุณต้องยอม มาดูว่าคุณเจออะไรกันอีกตุล โอ้โห ความสัมพันธ์รักซ้อนจริงๆค่ะ เหมือนคุณเข็ด คุณเข็ดมากๆ คุณเข็ดกับการที่จะต้องเป็นแบบนี้ รักสามเศร้า ซ้อนเขาซ้อนเรา แล้วแต่สถานการณ์ของพวกคุณ แต่ว่าคุณเข็ดที่จะเป็นแบบนี้ คุณเข็ดมาก แต่คุณยังแบกนะ สิบไม้เท้า คุณยังแบก แบกมันต่อไป แบกเพื่อให้รู้ คุณอยากได้เหตุผลมาช่วย support ว่าคุณจะอยู่หรือไป คุณจะอยู่หรือไปกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ขออีกหนึ่งใบ หนึ่งตำแหน่งของตุลว่าคุณเจออะไรกันมาอีก Hierophant ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ในขณะเดียวกันเหตุผลของคุณที่เป็นหลักๆในการที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรลงไป กับความสัมพันธ์นี้ คือความดีเป็นที่ตั้งนะ อะไรที่มันถูกต้องทำนองคองธรรมด้วยนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ย สามไม้เท้า และ The Sun นะคะ สามเหรียญ Page of Swords เขาโมโหอะไรคุณเหรอ เขาโมโหอะไรคุณคะ เขาโมโหอะไรคุณ บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ Justice เขาโมโหอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณ คุณไปพูดหรือทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่างไปแทงจิตใจ ไปแทงความรู้สึกของเขา ซึ่งจริงๆเขาก็รู้แหละว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณพูดมันถูกต้อง เขารู้สถานการณ์นี้ทุกๆอย่างนะคะ คุณเป็น คุณไปพูดอะไร คุณเหมือนเป็นแสงสว่างอะไรให้กับเขา เป็นจุดประกายความคิดอะไรบางอย่างให้กับเขา เป็นเหมือนสิ่งที่เขามองว่า เหมือนเขาเซอร์ไพรส์ในตัวคุณกับการที่คุณเป็นอะไรสักอย่าง คุณทำอะไรสักอย่างเซอร์ไพรส์เขาอะ คุณไปแสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่างนะคะ เขาหัวร้อน อืม นะคะ The World มันเป็นเรื่องของการเข้าสู่พันธะด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อือฮึ เหมือนกับการที่คุณทำอะไรบางอย่าง แต่ทำอะไรบางอย่างในทางที่ดีนะ แต่มันดันไปโดนจุดเขา เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างในตัว แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องให้ความยุติธรรมอะไรบางอย่างกับคุณบ้างนะคะ อืม แต่เขา respect คุณ ความคิดที่เขามีต่อคุณ ไพ่ Justice เขา respect คุณตรงที่ว่าคุณอะของจริง รักจริง ทิ้งจริง ไปจริง มีเหตุมีผลจริงกับเรื่องความรัก ไม่เอาเปรียบนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คือพลังงานเนี่ย นึกถึงเพลงหนึ่งเลยของป๊อปปองกูลป่ะ อะไรนะ แล้วมันจะผ่านไปด้วยดี แล้วใจของเธอ จะเปลี่ยนไป เพราะว่าคุณปล่อยจริงๆอ่ะคุณปล่อยคุณปล่อยเออแล้วแต่อะไรเงี้ย <laughs> แม้ วันหนึ่ง เขาจะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก โอ้โหพอแล้วหมอ <laughs> นี่ช่องเพลงหรือว่าช่องอะไรโดนลิขสิทธิ์เลย แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่คิดถึงเขาอยู่ใช่ไหมตุล พอพอสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยออกทะเลตลอดเลยอ่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีตุลลัคนาตุลน่ะ King of Swords เหมือนเขาจะรู้ตัวนะ รู้ตัวกับสิ่งที่เขาทำค่ะเขาเริ่มรู้ตัวกับสิ่งที่เขาทำแล้วนะคะไพ่ The Star ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะไพ่ The Tower เหมือนเขาจะรู้ตัวกับสิ่งที่เขาทำค่ะกับสิ่งที่เขาทำกับคุณค่ะเขาจะเก็บไปคิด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 แล้วเขาก็เหมือนจะรู้ตัวว่าสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะมันก็ไม่ดี The Tower ออกมาบอกว่าสถานการณ์นี้เดี๋ยวเขาจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง นะคะเนี่ยเขาจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเขารู้ว่าเขาทำคุณเสียใจนะคะบางท่าน The Hermit นะคะบางท่านคุยกับชาวราศี กันลัคนากันนะคะอือฮึ มันเป็นรักสามเศร้าถูกไหม แต่ว่าคุณจะมีเรื่องของการปะทะคารมกันบ้างนะคะอือฮึ คุณไปปลุกสัญชาตญาณของเขา ในเรื่องความสัมพันธ์เก่าๆหรือว่าความรู้สึกเก่าๆตอนนี้เหมือนเขามองว่าตัวเอง เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันไม่มีอะไรนั่นแหละแต่ว่าคุณไปปลุกสัญชาตญาณอะไรบางอย่างเก่าๆของเขา เกิดขึ้นมานะคะทำให้เขาคิดได้ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกหนึ่งใบกับ The Hermit ค่ะ ต้องอีกสองใบสิ ความสัมพันธ์นี้ค่ะไพ่บอกว่าแฟนเก่าและคนเก่าของคุณจะกลับมาด้วยนะ ถ้าคุณมีปัญหาทะเลาะกับใครนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลคนเก่าของคุณจะกลับมาคุณไปปลุกสัญชาตญาณอะไรบางอย่างให้เขาได้รับรู้ เขาเข้ามาหาคุณในช่วงเวลาที่คุณอยู่ในภาวะที่เฟลเฟลแย่ๆด้วย แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้กลับมา commit กันนะคะส่วนใครที่มีปัญหากันอยู่ค่ะทุกอย่างจะกลับมาคืนดีคุณระหองระแหงกันจะกลับมาคืนดีกัน ไม่เลิกล้างเลิกลากันแต่คุณไปทำอะไรบางอย่าง ให้เขา ดึงสติให้เขารู้ตัวเองว่าเขา เขาทำอะไรกับคุณเอาไว้ เขามองข้ามและละเลยอะไรบางอย่างในตัวคุณหรอ อืม The Tower สั่นเลยนะสั่นเลยสั่นแล้วอะไรสั่นแล้วลุกขึ้นมาเลย วิ่งมาหาเลยนะคะ อืม อืม ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ อือฮึ การงานหนึ่งใบของชาวราศีตุลลัคนาตุลจ้ะ หนึ่งไม้เท้าถ้าคุณหางานใหม่ จะได้งาน กรณีแรก กรณีที่สอง ถ้าคุณเดือนนี้คุณจะมีงานเยอะ งานชุก งานเยอะ เงินเยอะ นะคะ มีงานล้นมือ ดีต่อการคนทำฟรีแลนซ์เลยเนี่ย ดีต่อการที่แบบคนหาลูกค้า ดีเลยนะคะ แต่งานที่เป็นประจำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คุณจะงานเยอะขึ้นกว่าเดิม ทีนี้ดูการเงินหน่อยหนึ่งใบอะ การเงินเจ็ดดาบนะ ทำไมต้องเจ็ดดาบอะ กับสามถ้วย เนี่ย Hangman คุณคิดที่จะทำอะไร เอาเงินไปทำอะไรที่มันเป็นแบบนอกลู่นอกทางหรือเปล่า นะคะ ไพ่บอกว่า แต่ไพ่บอกว่ามันเป็นการซื้อความสุข มันเป็นการซื้อความสุข คุณอาจจะช้อปปิ้งจนเกินไป ไพ่ให้ระวังเจ็ดดาบ ช้อปปิ้งจนเกินไป Hangman บอกเลยว่าให้ระวัง จะไปซื้อของอะไรที่มันแบบ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะไปซื้อของอะไรที่มันแบบไม่ค่อยที่จะเป็นประโยชน์เท่าไหร่ให้ระวังนะคะ กับการใช้เงิน นะคะ คุณอาจจะมีปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนเยอะมากหน่อยในช่วง ในช่วง เอ่อ ในช่วงเดือนนี้ด้วยก็เป็นได้นะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าค่ะ ส่วนในเรื่องธุรกิจเทาๆเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากมันมาเยอะเหมือนกันนะ ธุรกิจเทาก็ขายหวยอย่างนี้ไง อ่ะ ในบางคนบางท่านขายหวยขายลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่อย่างเงี้ย เออ มันมีโอกาสที่คุณจะได้เงินตรงนั้นมาเยอะ แต่ระวังเรื่องการพอได้เงินมาแล้วจะเอาเงินไปซื้ออะไรแบบ ไปซื้ออะไรแบบที่เราแบบก็แบบไม่คิดเหมือนกันให้ระวังตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะมาดูกันต่อที่ มาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อ ที่ เอ่อ เอ่อ คนโสด ชาวราศีตุลลัคนาตุล Playfulness Property คุณมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาขายขนมจีบกับคุณ ช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์มากๆ มีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ไพ่บอกว่าให้ถือว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่จักรวาลนำสิ่งดีๆให้กับคุณ มามอบให้กับคุณ คนเหล่านี้ที่มามอบมาสนใจคุณ อ่า มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า ให้เก็บเกี่ยวสิ่งนี้มาเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจ แต่ไพ่ยังบอกชะลอไว้ก่อน เล่นกับมันไปก่อน มีความสุขกับมันไปก่อน เก็บมาเป็น inspiration ให้กับชีวิตไปก่อน ยังจริงจังไม่ได้ เพราะคนที่เข้ามาน่าจะคละกัน มีคนดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ทีนี้มาดูเอ่อ คนสถานะไม่ชัดเจนบ้าง attraction นะคะ แล้วก็ guardian อือฮึ บางทีแรงดึงดูดอ่ะ มัน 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 มันช่วยไหม มันช่วย มันช่วยความสัมพันธ์นี้ดีไหม ดีนะคะ แต่จริงๆแล้ว การเป็นตัวคุณนั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันดีและมีความสุขที่สุด นะคะ ให้ความยุติธรรมกับชีวิตของตัวเองด้วย ไพ่บอกว่าถึงคุณ จะลด การเอาใจเขาลงและเป็นตัวเอง ความสัมพันธ์มันก็ยังดีอยู่ เพราะความดีของคุณถูกฝังอยู่ในความรู้สึกเขาแล้วบ้างนะคะ แล้วบ้างนะ ต้องใช้คำนี้นะ อืม คนมีคู่ค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุล อืม เกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ ขอดูอีกใบสิ อืม พวกคุณขาดความโรแมนติกกันด้วยนะ ความสัมพันธ์นี้ก็เลยดูห่างๆใช่ไหม อืม เข้มแข็งแล้วก็ใช้ความรู้สึกของตัวเองค่ะ ต้องอดทน อือฮึ ไพ่บอกว่าทุกๆอย่างคุณต้องฟังสัญชาตญาณของตัวเองเป็นที่ตั้งด้วยนะ เปิดเยอะเลย เปิดเยอะเลย นะคะ กลับมามอง กลับมาให้คุณค่ากับตัวเองนะคะ แล้วก็ให้เสน่ห์ของตัวเอง มากๆนะคะโหยิ่งเปิดยิ่งเจอแต่ไพ่ไม่ work เลย นะคะ ขอดูไรเดอร์เวทหน่อยแล้วกัน เกิดอะไรขึ้นกับตุลคนมีคู่บ้าง สองไม้เท้าการดึงการรั้งรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะคะ และไพ่ The Death โอ้ my god บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก คุณ เหมือนอยากจะจบอะ จะจบกันเนาะไพ่ The Death นะคะ เป็นประสาทหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหนื่อยกับปัญหาตรงนี้มากนะคะ อืม แล้วอะไรต่ออีกอะ แปดดาบไปไหนก็ไม่ได้ค่ะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหนึ่งดาบ นะคะ อือฮึ อืม เขาก็แสดงความรักตัวเองมากๆเหมือนกันตอนนี้ ไพ่คงแนะนำว่า ตอนนี้ถ้าเรามันปล่อยเขาไม่ได้ แนะนำว่าให้โอ้ยแนะนำอะไรอ่ะ ขอแนะนำไพ่ ขอแนะนำ ขอความแนะนำไพ่ ขอคำแนะนำให้ตุลหน่อยเร็ว เออ คุณเป็นคนน่ารัก คุณยังต้องย่อมได้รับความรักดีๆ ขอให้คุณยังมีศรัทธากับมัน นะคะ จงมีศรัทธากับมัน กับเรื่องความสัมพันธ์ กับเรื่องความรักตรงนี้ คุณยังมีศรัทธากับมัน เชื่อในความดีของคุณว่าคุณทำอะไรไปนะคะ อือหือ อืม บางทีปัญหามันมันแก้ที่คนคนเดียวหรือว่าแก้ที่ตัวเองไม่ได้ เพราะว่ามันต้องแก้ที่เขาด้วย แต่ถ้าเขาไม่ลุกขึ้นมาทำอะไร สิ่งเดียวก็ที่ต้องรู้ก็คือว่าความสัมพันธ์นี้ถ้ายังไม่ไม่มีการจบกัน หรือว่าไม่มีการอะไรใดๆ คอนเวิร์ตหรืออะไรกันนะ คุณจะต้องดูแลความรู้สึกตัวเอง ระหว่างนี้ให้มากๆ กับการที่จะต้องเดินไปกับมันให้ได้นะคะ โอเคนะ เออโหขอร้องอีกทีได้ป่ะเพลงเนี้ย <laughs> เออ ปล่อยจริงๆนะคะ อืม อะไรเนี่ย แม้จะยังถึงเขาอยู่ ทุกลมหายใจ สู้ เป็นกำลังใจให้เด้อ นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่าง นะคะ แล้วมันจะผ่าน ไป ด้วยดี แม้ใจของเธอ จะเปลี่ยนไป แม้ วัน เขาจะหายไป อ่ะ ไม่มีใครหายไปหรอก ถ้าจิตใจเราเข้มแข็งพอ แต่เพียงแค่ว่าตัวอาจจะไกลแต่ใจเราอยู่ด้วยกันนะคะโห ซึ้งอะไรเนี่ยหมอ นะ ไม่ไม่ซึ้ง อย่าให้คำคิดมากนะคะ สู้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 เป็นกำลังใจให้นะ สวัสดีค่ะ